ครับผมสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
เจอแล้ว ตื่นเต้นแล้วเนี่ยพี่อย่างเงียบที่
มีจังหวะตะมูตะมี พี่คิดดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
อ่ะเริ่มนะ อ่ะพี่คิดครับมาถึง
ครับ
วันนี้ดู อี พี แรกกันแล้ว
ครับผม
รักนี้ให้นาย
ฮะตื่นเต้นครับ
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้วคือต้องบอกว่าการการที่จะเรามาเล่นไม่ว่าจะเป็นซิทคอมหรือแม้แต่ละครซีรีส์เนี่ย พอเป็น comedy เนี่ยมันจะยากกว่าดราม่าเนาะเพราะว่า มันต้องเป็นจังหวะของตัวละครทุกตัวที่มันที่มันมันเข้ากันได้มัน chemistry มันต้องมันต้องไปให้ถึงแล้วก็ต้องเรียนรู้จังหวะของ
อืม
character ของแต่ละคนด้วยไม่ใช่ไม่ใช่แบบพอรู้จักส่วนตัวแล้วมันจะได้ด้วยนะ
ใช่
มันก็เมื่อเขาไปอยู่ใน character ของเขาเขาไปอยู่ใน character ของเราเราอยู่ใน character ของเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันมันมันทำงานหนักมันทำงานหนักคือคือ มันหนักด้วยแล้วก็ลุ้นด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะก็ถ้าเกิดเรา กับนักแสดงคนอื่นๆที่เราอาจจะเคยร่วมงานมามันก็ว่าไปอย่างใช่ไหมเราก็จะรู้จังหวะของเขาพอประมาณแล้ว แต่พอมากับน้องๆเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอน้องๆเลย เราก็แบบ เออไหนลองดูลองดูที่ว่าจังหวะของพวกเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องพยายามจูนแล้วก็ไม่ใช่แค่น้องๆสองคนคราวนี้คือทั้งออฟฟิศเลย
เออ
ใช่ใช่
พี่ดาด้าด้วยเอ่อน้อง
เดี๋ยวได้
ริว
น้อง น้องริวด้วย
น้องริว
พี่โต
พี่โตด้วยอะไรหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมหัศจรรย์มากคือเราตอนแรกเราคิดว่า มันจะใช้เวลากว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเข้าฉากกันวันแรกอะไรเงี้ยด้วยด้วยทุกคนก็มาเต็มอะไรเงี้ยพอทุกคนมาเต็มปุ๊บมันมันมัน มันจะจับ ทางทุกอย่างได้ได้ง่ายขึ้นแล้วแล้วจะปรับขึ้นปรับลงอันนี้พอพี่อู๋พุ่งกลับเข้ามาเข้ามา brief ต่ออะไรเงี้ยมันไปได้ง่ายขึ้นคราวนี้ก็ สนุกกันละคราวนี้ก็สนุกกันละใช่ครับ
ครับผม enjoy เต็มที่
ใช่ ค่ะ ก็ด้วยแต่ว่าพอด้วยความที่เราก็พยายามด้วยความเราเป็นนักแสดงเนอะเราก็เรารู้อยู่แล้วว่าเรามีมียืนพื้นคือเป็นต่ออยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่ามันก็เป็นอีก part หนึ่งอีก character หนึ่งอีกเรื่องราวหนึ่งพอเป็นพอเป็นเรื่อง Ossan's Love เนี่ยรักนี้ให้นายเนี่ยเราก็ เราก็อยากปรับที่จะดึงออกมาแล้วดูซิว่าตัวเราเองจะดึงดึงออกมาจากตรงนั้นได้มากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วด้วยความที่เป็นเอ่อซีรีส์วายด้วยอะไรเงี้ยที่ที่เราเองก็ได้กระโดดลงมาแล้วก็ได้มา enjoy มาสนุกกับน้องๆตัวเนี้ยมันก็มันก็มีความความสนุกความความแปลกใหม่สำหรับเราครับ
ตัวตัวละครตัวนี้มันมีความ challenge ยังไงสำหรับพี่ชาคริต
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าด้วยความที่ตั้งแต่ original จากญี่ปุ่นมาคือเรื่อง Ossan's Love เนี่ย มันไม่มีขอบเขตเนาะคือความความความใหญ่ความความน่ารักความความสนุกสนานความบ้าของตัวละครแต่ละตัวความ คือมันเป็นตัวละครทุกตัวเป็นคนที่มีความตรงไปตรงมามากคือฉันเป็นยังไงฉันก็เป็นอย่างนั้นฉันบอกว่าชอบฉันก็ชอบแล้วก็ไม่อายที่จะแสดงออกที่จะอะไรแบบเนี้ยมันมันเลยยิ่งทำให้ทำให้สนุกแล้วก็แล้วก็ มันรู้สึกว่ามันมันไปได้เยอะมากอะไรเงี้ยแต่คราวนี้พอมันพอมันกว้างปุ๊บเนี่ย มันจะไปขนาดไหนที่มันจะโอเวอร์ไปไหมหรือมันยังไม่พอคือมันต้องหาความพอดีให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เล่นเป็นตัวเองหรือไม่พี่คิดเรื่องนี้
ฮะ
เล่นเป็นตัวเอง
<laughs> เล่นไม่ไหมก็ ก็ไม่นะ <laughs> นะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆคือตัวตัวตัวคงเดชนี่เขาคือ คือใน character คือเขาก็เป็นคนที่ถ้าเกิดแบบคนไม่รู้จักเขาเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะค่อนข้างที่จะ เป็นคนดูแบบว่ามาดเนียบๆนิ่งๆ มีความดุอะไรเงี้ยแต่ดุในเลเวลของของเรื่องออกซานมันก็จะดุอีกแบบนึงเดี๋ยวต้องไปดูครับ แต่ว่าพอพอเขาเริ่มเปิดใจ พอเขาเขาอยู่กับตัวตัวเฮงตัวของน้องเอิร์ธปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเขาก็จะ เปลี่ยนไปในคนละคนเป็นแบบมีความแบบว่าเป็นแมวเป็นทาสแมวมาเป็นเป็นมุ้งมิ้งมาอะไรอย่างเงี้ยหรือเวลาพอไปเจอกับน้องมิกเจอกับโม่แล้วเวลาคือจะงัดกันก็คือจะงัดกันแบบจะเป็นจะแมนใส่กันมาก คือจะงัดกันแบบว่าสุดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราเป็นเจ้านายด้วยนะ
ก็ไปเจอไม่สนแล้วถึงเวลา <laughs> คือคือฉันจะกินฉันก็จะกิน <laughs>
เป็นยังไงบ้างคะพอเข้าพอเข้าคู่กับน้อง
น้อง
สนุกมากสนุกมากคือแล้วแบบมันก็มี มีความน่ารักของเรื่องและด้วยบทบาทและตัวละครและเหตุการณ์แต่ละแต่ละอย่างที่ที่พอเขาเขียนออกมาอะไรอย่างเงี้ย ต้องรอดูอะเหมือนมันมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เราเองด้วยด้วยด้วยเราเองที่เรารู้สึกว่าเราเล่นอะไรมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า พอพอไปถึงจุดนั้นคือ มีบอกได้ไหมอ่ะคือ มีทั้งผีเข้ามีมีมีทั้งอะไรที่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูฮะแล้วก็
แฟนตาซีมาก
ใช่
ใช่ใช่แล้วก็มันมีฉากที่เป็นแฟนตาซีอะไรค่อนข้างค่อนข้าง ค่อนข้างหลายหลายจุดอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับมีมีเรื่องของแบบโลก เอ ไอ มีอะไรอย่างเงี้ยเข้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็อยากให้ทุกคน
อืมอืม
เอ่อติดตามชมกันบอกไม่ได้เดี๋ยวบอกแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไปไอ้นะ
ใช่
spoil อีกเออ
ใช่ใช่
อืม
การ spoil
ครับได้ได้ทำอะไรหลายอย่างดี
ๆอ่ะมาเอ้ยกับบิ๊กบ้าง
นะ
ครับผม
ครับ
กับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองแล้วที่เล่นคู่กันเนอะ
โดยปกติแล้วจะเห็นเอิร์ธมิกจะเล่นแบบดราม่าตลอดนี่คือครั้งแรก่อย่างเต็มตัวที่ได้เล่นเอา
ใช
comedy เลย ก็คิดว่าเป็น challenge สำหรับเอิร์ธมิกพอสมควรเลยครับปกติผมจะเล่นแบบเฮ้ยดราม่าร้องไห้คือร้องไห้
ใช่ครับ
close up คือแบบต้องมีน้ำตามาแล้วอะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบต้องมี
อืมอืมอืม
action มี acting ที่ใหญ่มากขึ้นอย่างอย่างเช่นที่พี่ชาคริตบอกคือต้องแบบขยายให้มันกว้างมากขึ้น แล้วก็เรื่องรับ react จากพี่ชาคริตจากนักแสดงทุกคนอย่างเงี้ยต้องแบบชัดเจน่แล้วก็อย่างแข็งแรงมากมาย
ใช ใช
แต่ชีวิตเธอสองคน
ค่รับ
comedy อยู่นะ มันดูไม่น่าจะยากนะ
เออ
เอ้ย
แต่ว่าแต่ว่าใน part ของการแสดงกับใน part ชีวิตจริงอะพอมันมันคนละแบบกันเลยในการแสดงมันมีเรื่องของภาพในมุมกล้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่ใช่ ครับ
อู้มันมันยากจริงๆที่จะเล่นออกมาแล้วมันให้ smooth มากก็จริงๆก็แอบครูพระจำพี่คิดมาเยอะมากแล้วก็ดีที่ทุกคนแบบสุดท้ายแล้วทุกคนตั้งใจทำงานร่วมกันแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะส่งพลังให้กันในใน
ใช่
คือคือ
อืม
ฉากเนี้ย
ตัวละครทุกตัวมันมันจะมีคือในความที่เราบอกว่ามันเป็นละครที่แบบว่ามันเป็น
อืม
comedy ที่มันฮามากเนี่ยแต่ว่าในตัวละครทุกตัวมันก็จะมีความ dramatic ของตัวเองในขณะที่บางครั้งที่ตลกอยู่แต่จริงๆแล้วมันตลกด้วยมาจากดราม่าหรือหรือหรือดราม่าแล้วไปตลกคือมันมันจะผสมผสานอะไรกัน
ใช่ใช่ใช่
ก็หลายอย่างฮะก็หลายอย่างอยู่เหมือนกัน
ด้วยส สอ่าสถานการณ์สถานการณ์
สถานการณ์
อ่าฮะครับ
ที่แบบว่าที่เขาเจอในใน moment นั้นอะไรเงี้ย
ใช่
จากปกติอะมันไม่ตลกแต่มันพาไปนำนำพาไปตลกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหรือหรือไม่ดราม่าแต่นำพาไปดราม่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ตามในตามเรื่องเลยครับ
นภา อืม
ช่วงแรกๆเราสองคนบอกเกรงพี่ชาคริตมากเพราะเรามันได้ร่วมงาน
ตอนนี้ก็ยังเก่งครับ
ก็ทุกวันนี้ก็ยัง
ว้าย
ตอนนี้ก็ยังเก่งครับ
แต่ว่าก็รู้สึกว่าดีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเริ่มคุ้นชินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่เก่งเพราะว่าแบบอะไรนะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบเหมือนเขาเป็นไอดอลของเราตั้งตั้งแต่เราเห็นเขามาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย
ใช่ เป็นต่อเนาะ
ขอบคุณครับอืม
ใช่มันก็เลยมีความแบบ
หนังเรื่องกุมภาพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
<laughs>
โอ้ นานมาก
The best มากผมชอบมาก
<laughs> ครับผม
แล้วเอิร์ทมิกซ์ตั้งรับยังไงบ้างคะที่จะต้องมีการปะทะกับพี่ชาคริต
ตั้งรับยังไงบ้างมีไปตั้งรับยังไงบ้าง
ไม่แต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 ่ผมจะชอบแบบได้เล่นซีนงานกับพี่คิดใช่ป่ะแต่ว่า
ใช่
ตั้งรับยังไงผมว่าก็ก็เป็นตัวละครนั่นแหละแล้วก็พยายามแบบรับส่งกับพี่คิดให้มากอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่ออีกคนที่มาช่วยได้เยอะก็คือผู้กำกับพี่อู๋ครับพี่อู๋ก็จะบอกเลยว่าเขาต้องการอะไรเขาอยากได้ภาพประมาณไหนอะไรเงี้ยพอเขาพูดออกมามันพอมันเคลียร์แล้วเราก็สามารถเล่นออกไปในในแบบความต้องการได้อะไรเงี้ย
ใช่ อืม อืม ใช่ ใช่ อย่างอย่างที่บอกว่าพอเป็น comedy อะคือจริงๆแล้วกว่าอย่างเป็นต่อกว่ามันจะเข้าขากันเนาะมันใช้เวลากันสักพักเลยเพราะทุกคนก็จะมีความเป็นแบบว่า
อืม
peak ของตัวเองมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ความมาหาความพอดีมันก็จะใช้เวลาอยู่พอสมควรแต่ว่าพอตัวนี้คือน้องเข้ามาแบบเขาใสมากคือเขาเขา
อืม
open มากอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราง่ายที่จะจับ feeling จับอารมณ์จับจังหวะเขาถูกแล้วพอจับถูกปุ๊บเขาก็จับ
อืม
character เราได้แล้ว มันก็จะไปด้วยกันมันก็มันก็จะสนุกอะไรเงี้ยแต่เวลาเข้ากันสามคนผมกับเอิร์ธเออผมกับมิกเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรเป็นห่วงไอ้ตานี่
อืม
<laughs> ว่าเดี๋ยวมันจะได้แผลอีกหรือเปล่ามันจะแบบว่าเป็นอะไรอีกหรือเปล่าได้
อ๋อ โดยปกติแล้วเนี่ยผมเล่นใหญ่เล่นสุดอยู่แล้วครับแล้ว
เออสุดมากสุดมาก
ไม่ค่อยสนใจว่าตัวเองจะเป็นอะไร
แล้วด้วยความตัวตัวสูงตัวยาวด้วยไง
เออ
ใช่เก้งก้างเก้งก้าง
ล้มล้มล้มทีอะไรทีก็ปัง
ก็เลือดออกหัวหัวล้างข้างแตกไปไปทีเดียว
ปุ้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ อาจจะจะเป็นห่วงห่วงความปลอดภัยมากกว่า <laughs> ครับ
ประมาณนั้นครับ
มิกตัวละครตัวนี้เป็นไงสำหรับมิก
ตัวละครตัวนี้เป็นยังไงเหรอจริงๆว่า ก็มีเหมือนแบบเอาความ strict ในตัวเองออกมาใช้เยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็เป็นคนมี energy อยู่ระดับหนึ่งแต่เรื่องนี้เหมือนมันต้องดึงแบบแต่ว่าต้องการดึง energy ตัวเนี้ยมันก็ต้องให้ balance กับตัวละครที่เหลือด้วยเพราะทุกคนเขามาพุ่งพุ่งพุ่งกันหมดผมก็ต้องแบบพยายามแบบหา
อืม
balance ให้เจออะไรเงี้ยอืม
ใช่คือครั้งหนึ่งผมก็เคยเป็นเคยมี character ที่ที่เหมือนตัวตัวที่มิกรับตัวโม่เนี่ยคือในขณะที่คนอื่นเขาตลกกันหมดอ่ะ
ใช่
ไอ้นี่คือเขาห้ามเขาเขาต้องดราม่าเขาต้องเขาต้องเก๊กของเขาอยู่คนเดียวคือ
ต้องแบบ
อืม
แล้วเข้าใจถึงความทรมานในใจว่ามันทรมานขนาดไหน
ใช่ คือบางทีเราอยากจะเล่นด้วยแต่แบบพอ
เออ
แต่เล่นไม่ได้ใช่ไหม
ผมเล่นไปแล้วเอ้ยมิกพี่ว่ามันมันมันหลุด character ไปนิดนึงมันก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เออ หรือบางทีเขาขำกันไปไอ้นี่เขาก็ห้ามขำด้วยแต่บางทีมันก็กั้นไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วเลยครับซึ่งเราเห็นน้องแล้วแบบเออกูเคยเป็น
ใช่ มันมันทรมานจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
<laughs> แบบว่าเออเข้าใจดีอะไรอย่างเงี้ยเออครับ
อย่างผมก็เอาความ lively ของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด ปกติผมก็เป็นคนเนืองๆช้าๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่มันจะมีบาง
อืม
part ที่ผมอะไรอยู่บ้างใช่ไหมแบบมีความแบบ energy ที่แบบ up มากขึ้นกว่าเออปกติก็เอาตรงนั้นมามามาใช้ในเรื่องนี้ไงก็ขยายให้มันได้กว้างมากที่สุด ให้มันได้เท่ามากให้ให้ให้มันได้เท่ากับคนอื่นมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนั้นครับก็มีความ character ที่แบบเป็นคนค่อนข้างฟรี ครับผม
มีฉากฟินๆให้สาววายได้แบบสมองไหลกันไหมคะ
ขึ้นชื่อว่าซีรีส์วายมีอยู่แล้วครับ
เออ
มันมันยังไงคะ
มันยังไงมิกซิล
อ้าว
เออ
<laughs> มันยังไงมันแบบเป็น feel ไหนแบบ
อ้าวแต่แต่ว่ามันมีอยู่แล้วแหละโอ้โห
ไม่ต้องบอกเลยนะถึงจะ comedy แต่ก็ทำให้จั๊กจี้ได้
เอ
เออ
เอ
อแฮ
อต้อง
โอ้โห
ชแท็กเลยแฮชแท็ก
บอกงี้
คือ
เออ
คือจิ้นไหลสั่นอะ
อันนี้คือขำแบบป่ะ
ไม่จิ้นแบบจิ้นเกินแบบมันมันมันแบบฮอปอะเออ
มันฮอปเหรอ
พี่คิดมีบ้างไหมฮะฉาก
มีไหมคะ
โอ้ยพี่คิดก็มี
มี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 อยู่มีอยู่
มีเยอะด้วยมีเยอะ
มี
มีอยู่
ด้วย
มี
มีอยู่มีอยู่ครับมีอยู่ครับ
ตอนถ่ายยักไหล่ไหมคะ
อ่า
ตอนถ่ายยักไหล่ไหมคะ
อะไรนะ
ตอนถ่ายจักรจี้ไหมคะ
สนุกดีเหมือนเหมือนได้แกล้งเหมือนได้แกล้งน้องพอแบบเหมือนบางทีแบบเล่นกับเอิร์ธเงี้ยพอเหมือนเราก็ยิ่งเข้าไปใกล้แล้วแล้วเรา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 เริ่มดู
ตัวละครจะเป็นอย่างนี้
เออใช่นั่นคือ character อยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่พอเป็นพอเป็นเรากับน้องเองอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้แล้วว่าอันนั้นเอิร์ธตัวละครหรือจริง <laughs> ใช่
ผสมผสมกัน
ไม่ไม่แล้วแบบพอพี่พี่คิดกับพี่เอิร์ธเล่นด้วยกันใช่ปะแล้วทุกคนก็ชอบไปมุงดูตรงมอนิเตอร์แล้วบอกเขาเล่นกันก็ทุกคนก็
ใช่ อ่า เออ
ฮอปเหรอ
เออทุกคนฮอปผมกับก็ฮอปทุกคนก็ฮอปหมดเลยเวลาพี่แบบพี่คิดกับเล่นกับเอิร์ธอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อืม
ซึ่งเป็นความยากลำบากของผมเหมือนกันคือปกติแล้วผมจะเห็นพี่ชาคริตเล่นแบบดุดัน
อืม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 
ดุดันไม่เกรงใจใครอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เออก็เป็น feel แบบว่าแต่มาครั้งเนี้ยพี่ชาคริตก็ก็เล่นเป็นเป็น feel ที่แบบว่า จีบเราอะไรเงี้ยเราก็จะตั้งรับไม่ค่อยถูก
อืม
ช่วงแรกๆแต่พอช่วงหลังอ๋อโอเคพี่ชาคริตมามุมนี้เราก็จะแบบจะส่งต่อให้เขายังไงอย่างเงี้ยฮะ
เออ
อ่า
ใช่
การเล่นวายครั้งแรกของพี่คิดเป็นไงบ้าง
คือคือต้องบอกว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นแบบว่าซีรีส์วายแบบคือเต็มๆที่ที่เราได้รับครั้งแรกเพราะจริงๆแล้วเคยเล่นหนังที่เป็นหนังภาพยนตร์
เต็มเต็มเลย
art
อื ม
A Moment in June อันนั้นตั้งนานแล้วซึ่งอันนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นแค่ part ในของ character ว่าเออเราเราเรามีแฟนกูรักที่เราผิดหวังจากกันและกันจนเราไปมีคนอื่นที่เป็นเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พออันเนี้ยพอมันมาเป็นมาเป็นพ่อลูกหนึ่งที่ที่เปลี่ยนใจแล้วมาเจอกับความอบอุ่นจากรุ่นจากลูกน้องคนหนึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำมาทำให้เราต้อง
อืม
transition เยอะในในในเรื่องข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 องการของเขาเรียกว่าของการที่จะแบบว่า อ่ะเราเปลี่ยนจากคนที่เรามีพ่อเป็นลูกสาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันจะต้องไปยังไงมันจะต้องรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเราก็เอาความน่ารักของตัวของตัวของเอิร์ธ ในตัวเอิร์ธจริงๆแล้วก็ในความที่เอิร์ธเป็นเป็น
เฮง
เฮงตรงนั้นเนี่ยเอาเข้ามาเข้ามาช่วยทำทำให้เรานี่คือไปหลงรักเขาได้ง่ายขึ้นตรงนั้นเนี่ยมันก็เลยมันก็เลยเป็นเหมือนกับเริ่มจากความเอ็นดูตรงเนี้ยเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะเป็นจากจากความจากตรงเนี้ยแล้วมันก็จะพาไป ไปไปตลอดทั้งเรื่องได้อะไรเงี้ยมันก็โอเคเลยครับก็ก็สนุกดีสนุกมากครับ
เนี่ยถามว่าคุณภรรยาว่ายังไงบ้างคะหลังจากมีการติดต่อรับ
ขำสิครับ
ถามถาม
ขำขำขำคือเขาก็รู้อยู่แล้วว่าในฐานะของเราเราเป็นนักแสดงคือเราเองก็เราเป็นคนที่ที่ เอ่ออยากลองหลาย ๆ บทที่มันมีความท้าทายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออายุปูนนี้แล้วอยู่ดีมีคนมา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  offer ว่าเฮ้ยลองเล่นไหมพี่เล่นไหม Ossan's Love ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราได้ดู original ของญี่ปุ่นก็คือนักแสดงที่เล่นไว้นั่นก็คือตัว top เลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วที่ที่ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า คือเขามองมองเราอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ลองเสนอเรื่องนี้มาให้กับเราอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณขอบคุณไว้ตรงนี้เลย แล้วก็สนุกมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ด้วยด้วยฐานะที่ผมเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยคือภรรยาเขา happy มากอยู่แล้ว แล้วเขาเองก็อยากให้เราลองอะไรใหม่ๆอยู่อย่างนี้อยู่แล้วด้วย
เทรน daddy กำลังมานะคะ
ฮะ
เทรน daddy
เทรน Daddy
Train Daddy กำลังมา โอ้โหครับผม
มีคนที่อยู่ทีมพี่ชาคริตเยอะเหมือนกัน
อ๋อละครับโอ้โหขอบคุณครับผม
เออใช่ใช่ใช่
ขอบคุณครับ
เออการ moment การถูกรุมรักเป็นไงบ้างครับความรู้สึกเรา
เป็น the first time ของผมเลย ซึ่งปกติเนี่ยผมจะไปจีบเขา แต่เนี้ยคือครั้งแรกที่ผมเล่นละครได้มีคนมาจีบพร้อมกันทั้งสองคน
เออ
ก็เนื้อหอมอยู่เหมือนกันนะ
เออ
อ่าตั้งรับพูดถึงตั้งรับดีกว่า คือเราปกติแล้วเนี่ยผมอย่างที่ผมบอกไปว่าเราไม่เคยได้อ่ามีคนมาจีบเยอะแบบนี้อะไรเงี้ยในในในละครนะครับ ก็อันนี้คือครั้งแรกที่ผมได้แบบว่าได้เล่นเป็นแบบมีคนมาจีบเยอะ ก็ รู้สึกว่า มันก็เป็นอีกประสบการณ์ใหม่ในการอ่าทำงานในวงการละวงการบันเทิงเหมือนกันที่เราไม่เคยได้เจอ อย่างเช่นแบบ moment นี้อย่างเช่นแบบว่า moment แบบว่าทุกคนคือเข้ามาพร้อมกันแล้วแบบผมชอบคุณนะ ผมชอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยใช่นี่ครั้งแรกก็ฝากติดตามด้วย
ใช่ ใช่
เนื้อหอม
ผมว่าผมว่าเสน่ห์ของของเรื่องนี้และการเล่าเรื่องและอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวละคร มันมีทั้งความเป็น ละครแบบ cliché มากๆ เป็นแบบว่าเมโลดราม่ามันมีความเป็น
อืมอืมใช่
comedy comedy มันมีความเป็นหนัง มันมีความเป็นซีรีส์มันมันมีหลากหลายอารมณ์ในความใหญ่ความเล็กของของอารมณ์ที่มันที่มันปล่อยออกมาของแต่ละตัวละครอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมันหลากหลายจริงๆมันหลากหลายจริงๆใช่
เออ ใช่ใช่ใช่
ครับ
ครับ
มีการที่จะต้องทำเป็นตัวละครที่ต้องไปแย่งเอาความรักมาให้ได้เป็นไงครับสำหรับ
รู้สึกสะใจดีเหมือนกัน <laughs> ไม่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 เคยเล่น mood นี้ไงปกติแล้วคนที่ที่จะแบบผมจะมักจะโดนเป็นคนโดนชูดเออครั้งเนี้ยเราเราไปชูดเขาเราไปแบบเข้าหาเขาอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรใหม่ๆดีครับแล้วก็ ที่แต่ก็ใหม่มากก็คือการแบบเอาเอาหัวชนหน้าผากไม่คิดนั่นแหละอันนี้คือแบบโค
หัวชนภาค
<laughs>
ตรสุดยอดของการเป็นนักแสดงในชีวิตนี้แล้วผมพูดเลยนะประสบการณ์ยี่สิบเจ็ดปีมันคุ้มมากเออ
โอ้โห เออพี่ก็ไม่เคยเอาหัวไปงัดกับใครเหมือนกันนะ
ใช่มันแบบเฮ้ย
ใช่เออ
คือแบบตั้งแต่ตอน trailer แล้วก็คือพี่อู๋บอกเดี๋ยวเอาหัวงานพี่พี่คิดนะผมว่า
อืม
เฮ้ย
เออเอ้ยจริงปะเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่า ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วการที่เราไปถ่ายโปรโมทตอนแรกก่อนอะ พี่ว่ามันช่วยเราเยอะมากเลยเนอะวันแรกวันแรกวันนั้นก่อนที่จะเริ่มแบบเปิดกล้องกันจริงๆแล้ววันนั้นมันช่วยช่วยทำให้เราหาตัวละครได้ตั้งแต่วันแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่เพียงแค่ไม่กี่ซีนวันนั้นใช่
ใช่รู้สึกแบบ ใช่ใช่ใช่ อืม ก็ทำให้แบบเหมือนรู้พลัง
ใช่
ใช่ใช่
เคมีอะไรหลายๆอย่างแล้วอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับ
ฝากถึงแฟนๆเลยค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
โอเคฮะ
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะฮะซีรีส์ Ossan's Love Thailand รักนี้ให้นายนะครับบอกเลยว่าต้องสนุกแน่นอนครับเป็นแบบซีรีส์ comedy ที่ทำให้ทุกคนได้มีเสียงหัวเราะแล้วก็เสียงอ่าเสียงสนุกสนานในการดูนะครับผมก็ติดตามได้เลยนะฮะวันจันทร์ วันที่ฮะวันจันทร์ฮะวันจันทร์อะไร
วันวันจันทร์เวลาสอง
เออ
สองทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็มเอ็ม
เออ
ยี่สิบห้า แล้วก็
หรือดูย้อนหลังได้ที่วิวนะครับผมสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมบอกเลยว่ามี uncut ในวิวด้วยนะครับ
อ่า
โอเคขอบคุณค่ะ
เกือบไม่รอด
ครับ <laughs> ได้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว insert ก่อน insert กล้องกล้องตรงเอ่อที่มีไฟนะคะ